ราศีกุมภ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคม ราศีกุมภ์ธาตุลมมักอาภัพรักใครแล้วมักจะผิดหวังซะส่วนใหญ่เนื่องจากฟอร์มจัดลีลาเยอะจึงชวดถ้าตั้งท่าจะเอาจริงจังมักไม่ได้แอ้มคนราศีนี้ต้องขยันหยอดขยันแต๊ะอั๋งหรือไม่งั้นต้องรีบรุกเพราะถ้าชักช้าชวดหนูแน่นอนอารมณ์เรื่องเซ็กบรรเจิดอยู่ในหัวตลอดเวลาแต่ดันไม่แสดงอารมณ์ออกมาให้ฝั่งตรงข้ามรับรู้มัวเก็กทำให้คนราศีนี้มคปด.ตลอดชาวราศีกุมภ์ถ้ามีอารมณ์ใคร่บังเกิดปุ๊บต้องรีบลงมือเผด็จศึกแต่ต้องกับภรรยาของตัวเองเท่านั้นนะครับถึงจะถูกต้องไม่เช่นนั้นอาจติดคุกติดตารางได้ง่ายๆเรียกง่ายๆชาวราศีนี้มีอารมณ์ขึ้นปุ๊บถ้าชักช้ามันจะเหี่ยวหดหมดอารมณ์อะไรอะไรมันก็ไม่ให้ความร่วมมือชาวราศีนี้มีจุดเด่นเรื่องความรู้สึกที่ไวมากในขณะเมคเลิฟอยู่นั้นถ้าอีกฝ่ายเสแสร้งแกล้งมีอารมณ์เขาจะรู้ทันทีหรือฝ่ายตรงข้ามคิดเรื่องอื่นปุ๊บชาวราศีนี้จะหมดอารมณ์ทางเพศกระทันหันทำต่อไม่ได้ยุ่งเลยครับชาวราศีนี้มักชอบสถานที่เล่นเสียวแบบตื่นเต้นเร้าใจก่ำกึ่งให้คนเห็นไม่ให้คนเห็นเช่นในรถบนดาดฟ้าระเบียงแถมเป็นคนสะสมอุปกรณ์กระตุ้นเสียวเพียบเครื่องเพศของชาวราศีกุมไม่ว่าเพศหญิงหรือชายขนาดจะพอดีๆไม่เล็กไม่ใหญ่สวยงาม